รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับติดตามรายการยกทัพเชียร์ไทยนะครับทางททบห้าพบกันเป็นประจำทุกวันอังคารเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเที่ยงคืนนะครับเรื่องราวของการเชียร์และให้กำลังใจนักกีฬาช้างเผือกและบรรดากองเชียร์จากกีฬาหลากหลายประเภทรวมกันอยู่ในรายการยกทัพเชียร์ไทยครับ ช่วงเชียร์ไทยเชียร์ช้างเผือกวันนี้นะครับทีมงานยกทัพเชียร์ไทยของเราขอนำท่านผู้ชมไปยังเทศบาลเมืองท่าข้ามอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ที่นี่มีชมรมแบดมินตันระดับท้องถิ่นซึ่งเปรียบเสมือนโรงบ่มเพาะต้นกล้าให้กับเด็กๆและเยาวชนที่สนใจในกีฬาประเภทนี้ น้องอีคิวเด็กชายสุภวิทย์เพชรวารินคือหนึ่งผลิตผลที่เกิดจากโรงบ่มเพาะแห่งนี้เช่นเดียวกันนะครับด้วยวัยเพียงแปดขวบกับฝีไม้ลายมือการหวดลูกขนไก่ที่เกินวัยบวกกับการสนับสนุนจากครอบครัวทำให้อีคิวคว้ารางวัลจากการแข่งขันรายการต่างได้อย่างมากมายวันนี้เราจะไปร่วมชมและให้กำลังใจเด็กชายอนาคตไกลคนนี้กันนะครับ ส่วนช่วงยกทัพเชียร์ไทยทีมงานของเราก็ยังคงอยู่ที่ภาคใต้ของประเทศไทยนะครับแต่ขยับจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีในช่วงแรกมายังจังหวัดกระบี่กันครับ ที่จังหวัดกระบี่มีการจัดการแข่งขันฟุตบอลระดับท้องถิ่นขึ้นเพื่อเป็นเวทีให้กับเยาวชนในพื้นที่ได้แสดงความสามารถเชิงลูกหนังกันซึ่งก็มีหลายทีมที่ส่งเทพบุตรแข้งทองทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ชิงชัยในการแข่งขันในครั้งนี้ นอกจากเกมการแข่งขันที่สนุกสนานแล้วนะครับก็ยังมีสีสันของกองเชียร์จากเหล่าบรรดาผู้ปกครองที่ยกทัพมาให้กำลังใจลูกหลานของตนเองถึงขอบสนามเรียกได้ว่างานนี้เต็มร้อยยิ่งกว่าผู้ที่ทำการแข่งขันกันซะอีกนะครับ สีสันและบรรยากาศจะสนุกสนานเพียงใดติดตามได้ในรายการยกทัพเชียร์ไทยวันนี้ครับ